ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Summon War นะครับ ผมไม่ได้มาเล่นนะผมมารีวิวนะ พูดผิดนะครับ วันนี้มาอยู่ใน แล้วมาอยู่ในกันกับในรายการ Master Gamer นะครับ จะมารีวิวเกมนี้กัน ผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ ก็แค่เวล7เวล8เองครับ ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ นะครับ มันก็มาแล้วนะครับ ออกก่อนนะครับ โอ้ได้นก แล้วใครอยากเล่นก็ไปโหลดในเพลย์สโตร์เอาเลยนะครับ มันมีให้โหลดอยู่นะครับ ดูที่อะไรมา ก็แล้วแต่นะครับ เริ่มแรกมันจะมีมาสอนให้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆแหละครับ นะครับ ก็เล่นง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับ ก็ตัวผมก็มีแค่นี้นะครับ ตัวอ่อนๆนะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมจะเล่นให้ดูสัก 2-3 ตานะครับ เนี่ยอันนี้ก็คืออารีนาครับ ผมเพิ่งเล่นได้ไม่กี่ตานะครับ อันนี้ก็การเข้าต่อสู้นะครับ กดเข้าตรงนี้เลย ครับผมก็เล่นได้แค่นี้เองนะครับ ไม่เก่งอะไรมากครับ ในด่านสุดท้ายก็โคตรยากเลยครับ เล่นไม่ผ่านครับ นะถ้าอยากได้ตัวก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ นะครับ มันจะมีคัมภีร์บอกว่าคุณได้มีคัมภีร์เท่าไหร่ ผมมี2อันนะครับ สุ่มให้ดู2อันเลยครับ ดูจะได้ตัวอะไร ตัวอ่อน อีกทีนึง อ่อน เนี่ยครับลานอัปเกรดนะครับ ก็อัปเกรดตัวไหนก็เอาตัวนั้นเลยนะครับ ผมจะอัปเกรดตัว นี้ ก็เอฟเฟกต์ก็ดีอยู่นะครับ ครับใครที่อยากเล่นก็เพิ่มมาในเพสโตเนี่ยครับ ก็ถ้าเจอผมมาก็ทักมาได้นะครับ นะทักตรงนี้นะครับ นะครับทักตรงนี้ครับ แขนมาแล้วเนี่ยมันจะคุยกันอยู่นะครับ ก็นะครับ อะไรมา ก็นะครับถ้าอยากเล่นก็มีในเพจโตนะครับ ไปโหลดก็ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดแชร์นะครับเข้าไปที่แฟนเพจของผมก็ได้นะครับ แฟนเพจของผมชื่อ Master Gamer นะครับเข้าไปเลยครับรูปก็ยังไม่ได้ใส่เป็นเพจใหม่นะครับ Facebook หลักก็มีแล้วครับแต่ยังไม่ให้ครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ